สวัสดีครับ วันนี้เราจะได้มาวัดกระแสและแรงดันใช้งานจริงนะครับ ของเครื่องทำน้ำอุ่น โดยการวัดกระแสเราจะใช้คลิปแอมป์ในการวัดกระแสนะครับ และการวัดแรงดันเราจะใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับ
ในการวัดแรงดันใช้งานจริงของเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์นะครับ ทางกลุ่มได้เลือกใช้มัลติมิเตอร์นะครับของ Peak Meter รุ่น M18C จะแสดงผลในรูปแบบดิจิตอลนะครับ คุณสมบัติของเครื่องวัดนะครับ สามารถวัดแรงดันและกระแสได้ทั้งไฟ AC และ DC นะครับ แล้วก็ยังสามารถวัดความต้านทาน อุณหภูมิ ความถี่และรอบของมอเตอร์ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนกระแสใช้งานของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ทางกลุ่มได้เลือกใช้แคมมิเตอร์รุ่น UT201 นะครับ จะแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ คุณสมบัติของเครื่องวัดนะครับ สามารถวัดแรงดันไฟ DC ได้ตั้งแต่ 200 มิลลิโวลต์ถึง 600 มิลลิโวลต์ แรงดันไฟ AC ได้ตั้งแต่ 2 โวลต์ถึง 600 โวลต์นะครับ แล้วก็สามารถวัดกระแสไฟนะครับ AC ได้ตั้งแต่ 2 แอมป์ถึง 400 แอมป์นะครับ สามารถนำไปทดสอบไดโอด แล้วก็วัดค่าความต้านทานได้ตั้งแต่ 200 โอห์มถึง 20 เมกะโอห์มครับ
โดยเราจะทำการวัด โดยการแบ่งสเกล volume เป็น 20% 40% 60% 80% และ 100% นะครับ โดยการวัดเราจะกำหนดตารางไว้ 3 ตารางนะครับ ในการวัดเราจะวัดทุกๆ 1 นาทีจำนวน 15 นาทีนะครับ ต่อไปจะเป็นการวัดกระแสใช้งานจริงและแรงดันของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โดยในการทดสอบเราจะใช้คลิปแอมป์และมิเตอร์นะครับ ในการทดสอบแรงดัน ส่วนคลิปแอมป์ทดสอบกระแสนะครับ
ครับโดยการวัดกระแสใช้งานของเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์เนี่ยนะครับ เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับของ Peak Meter ในการวัดแรงดันนะครับ โดยสายสีแดงนะครับ จะเข้าที่ขั้วสีแดงนะครับ แล้วก็สายสีดำนะครับ จะเข้าตรงขั้วคอมนะครับ เพื่อทำการวัดแรงดันนะครับ แล้วก็ปรับย่านไปที่ย่าน AC นะครับ 600 โวลต์นะครับ เนื่องจากไฟบ้านของเรานะครับ 1 เฟสจะใช้แรงดันอยู่ที่ 230 นะครับ เราจึงเลือกใช้ย่าน 600 โวลต์นะครับ ส่วนกระแสใช้งานของเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์นะครับ เราจะใช้แคมมิเตอร์นะครับในการวัดกระแสนะครับ โดยเราจะปรับตั้งไปที่ย่าน 20 แอมป์นะครับ จากการคำนวณนะครับ ทางกลุ่มได้คำนวณกระแสกินไฟของเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด 3,500 วัตต์นี้อยู่ที่ประมาณ 16 แอมป์นะครับ เราปรับตั้งไปที่ย่าน 20 แอมป์เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำแคมมิเตอร์นะครับไปคล้องกับสายไลน์หรือว่า neutral ในระบบของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพื่อวัดกระแสการใช้งานครับ
ต่อไปจะเป็นการวัดโดยการปรับ volume ที่ 20% นะครับ ปรับ volume ที่ 20% เปิดน้ำ ค่ากระแสที่ได้นะครับ ทำการวัดแรงดัน แรงดัน ณ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทดลองการปรับวอลลุ่มที่ 40% ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เปิดน้ำ ค่ากระแสที่อ่านได้นะครับ วัดแรงดัน แรงดันนะครับ การปรับวอลลุ่มที่ 60% ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เปิดน้ำ กระแสที่วัดได้ ทำการวัดแรงดันนะครับ การปรับวอลลุ่มที่ 80% ทำการเปิดน้ำนะครับ ค่ากระแสที่อ่านออกมา ทำการวัดแรงดันของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แรงดันที่อ่านได้ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการปรับวอลลุ่มที่ 100% นะครับ โดยการปรับวอลลุ่มที่ 100% ของเครื่องทำน้ำอุ่นเพื่อหากระแสนะครับ เปิดน้ำ กระแสที่อ่านได้ ทำการวัดแรงดัน จากผลการทดลองสรุปได้ว่าเมื่อจ่ายแรงดัน AC ให้กับเครื่องทำน้ำอุ่น 350 วัตต์ แล้วทำการปรับวอลลุ่มใน 5 ระดับ และบันทึกผลจำนวน 3 ครั้ง โดยกำหนดวอลลุ่ม 1 วอลลุ่มจะเก็บทุกๆ 1 นาทีเป็นเวลา 15 นาที แล้วจึงทำการนำทั้ง 3 ครั้งมาหาค่าเฉลี่ย เพื่อแสดงทำเป็นกราฟเปรียบเทียบการปรับวอลลุ่มนั้นเพื่อดูความแตกต่าง จากกราฟแรงดันไฟฟ้า ค่าแรงดันไฟฟ้าที่ค่าเฉลี่ยแรงดันไม่ว่าจะเป็น 20% หรือ 100% ผลที่ได้ออกมายังคงที่ จากการทดลองกระแสสูงสุดอยู่ที่ 15.37 แอมป์ และจากการคำนวณจากเนมเพลตสูตร P หาร V เท่ากับ I P เท่ากับกำลังไฟฟ้า V เท่ากับแรงดันไฟฟ้า I เท่ากับกระแส เท่ากับ 3,500 วัตต์ หาร 230 โวลต์ เท่ากับ 15.21 แอมป์ โดยมีเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างอยู่ที่ 0.52% ถือว่าเนมเพลตนี้มีความเชื่อถือได้ ค่าเฉลี่ยกำลังไฟฟ้าที่ 20% ประมาณ 800 วัตต์ ส่วนค่าสูงสุดที่ปรับ 100% ค่ากำลังไฟฟ้าจะอยู่ที่ 3,400 วัตต์